โอเคครับ วันนี้จะมารีวิวเว็บ เช่า VPS Auto นะครับ ก็เป็นของค่าย iHero นะครับผมก็ ลิงก์เว็บด้านล่างผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาเฟซส่วนตัวของผมได้เลยนะครับ อย่างอื่นเลยนะครับ เข้าเว็บมานะครับ คลิกไปที่เว็บนะครับ เว็บชื่อ vpsiheropro.com นะครับ ก็ให้ดูดีๆนะครับ ระวังเว็บปลอมนะฮะ พอเข้าเว็บมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราอย่างแรกเลยก็มาที่สมัครสมาชิกนะครับ กรอกตามนี้เลยนะครับ ชื่อแล้วก็นามสกุลอยู่ในช่องเดียวกันนะครับ ส่วนบริษัทไม่จำเป็นนะครับ ที่อยู่จังหวัดใส่เลยนะครับ ตามที่อยู่จริงนะฮะ ใส่แค่จังหวัดอย่างเดียวนะครับ เสร็จล่างมาก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์ เป็นหมายเลขจริงนะครับ ที่สามารถรับ OTP ได้นะครับ จะมายืนยันอีกหนึ่งทีใน ID นะครับ แล้วก็มาอีเมลนะครับ อีเมลสำหรับเข้ารหัสเว็บนะครับ แล้วก็ไว้สำหรับยืนยันเมลนะครับ เป็นอีเมลจริงนะครับ ย้ำว่าอีเมลจริงนะครับ เราจะส่งอีเมล ยืนยันไปให้ที่อีเมลที่ท่านกรอกตรงนี้นะ แล้วก็รหัสผ่านเข้าเว็บนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่เข้าสู่ระบบนะครับ ใส่รหัส เมลที่ว่าเรากรอกไปนะครับ ของผมเป็น Gmail นะ โอเค แล้วก็กรอกไปนะครับ พอเข้ามาปุ๊บหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ ดูชื่อเลยนะครับ ตอนเข้ามาจะมีแค่0 บาทนะครับ ก็มาที่ตั้งค่านะครับ มาตั้งค่าแล้วก็มาสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงยืนยันเมลกับ ยืนยันเบอร์โทรศัพท์แล้วนะครับ อันนี้คือยืนยันไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ขึ้นยืนยันนะครับ จะขึ้นสีแดงนะครับ ถ้าเกิดทำยังไงก็ กดยืนยันเมลนะครับ มันจะส่งเมลไปที่ เมลที่เรากรอกไปนะครับ ก็คือเมลที่เราอยู่ตรงนี้ นี่แหละ เมลนี้แหละ แล้วก็มาที่จดหมายขยะนะครับ นี่นะ นี่ก็จะขึ้น iHero Pro ยืนยันปุ๊บ แล้วกดนี่ปุ๊บ พอกดนี่ก็จะขึ้นเขียวแล้วนะครับ พอขึ้นเขียวแล้วก็มายืนยันเบอร์โทรศัพท์อีกรอบนะครับ ยืนยัน2ชั้นนะครับ จะได้ น่าเชื่อถือหน่อย ก็ยืนยันเบอร์ครับ จะส่ง OTP เข้าไปที่ เบอร์โทรศัพท์นั้นนะครับ แล้วก็มาดูกันครับว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับ ก็มาที่อย่างอื่นก็มาที่เติมเงินก่อนเลยนะครับ ที่เติมเงินนะครับ มาดูที่ประวัติการเติมเงินนะครับ ก็ นี่นะ มันกำลังตรวจสอบแล้วก็คือ มันผิดพลาดนะครับ บัตรมันไม่ถูกนะ แล้วก็ใบเสร็จ จะเป็นหลักฐานการเช่านะครับ เริ่มเช่าประวัติการเช่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ True Wallet เติม ผ่าน Wallet นะครับ เติมเงินเข้าเว็บผ่าน Wallet ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เติมเสร็จใช่ไหมครับ เอาเลขอ้างอิงตรงสลิปนะครับ มาใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราโอนไปนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ ตรงนี้ด้วย ใส่ให้ตรงนะครับ แล้วก็กดเติมเงินไปก็จะรอ ตรวจสอบประมาณ 10 ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ 10 นาทีนะครับ 10 นาทีถึง 24 ชั่วโมง พอเราเติมเงินเสร็จแล้ว เงินก็จะเข้ามาที่นี่นะครับ บัญชีนี้นะ บัญชีของเรานะ เรามาที่กดที่ VPS นะครับ ให้เรามากดที่สั่งซื้อนะครับ นี่นะ กดสั่งซื้อ VPS แล้วก็ นี่นะครับมาเลือก SSD นะครับสำหรับเลือก SSD ก็ผมเปิดไว้แค่อันเดียวนะมันจะได้ไม่งงก็ใช้ไปทีละลูกก่อนนะครับก็ SSD นี้นะเดี๋ยวนี้ปุ๊บขึ้นมาก็จะมีรายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะครับรายวันก็เริ่มต้นที่10 บาทนะครับ1วันรายวันเริ่มที่10 บาทถึง50 บาทนะครับแล้วก็รายสัปดาห์เริ่มต้นที่210 บาทถึง350 บาทนะครับ มาที่รายเดือนนะครับรายเดือนผมจะเช่าตัวนี้ให้ เช่าตัวนี้นะครับผมก็กดเข้านี่ปุ๊บเลือกนี่ เช่ากดนี่แล้วก็ติ๊กนี่นะครับก็ดูนามสกุลนะครับนี่นะครับ SDB ก็คือ SDB นี่นะครับ ดูที่ Windows นะครับให้ตรงกับ SSD นะครับไม่งั้นมันจะไม่สร้าง password ให้เรานะครับแล้วกดตรวจสอบข้อมูลปุ๊บ โค้ดส่วนลด อาจจะมีให้นะครับใต้คลิป พอเราเช็คนะครับว่าโอเคครบไหมแรม8 ดิส 120แล้วกด
Hey, wake up.
สั่งซื้อ เปลี่ยนรหัสผ่านทันทีที่ได้รับเครื่องเพื่อป้องกันการถูก ผู้ไม่หวังแฮก แล้วกดรับทราบนะครับกำลังติดตั้งนะครับตอนนี้โอ้ยกำลังติดตั้งอันนี้ IP นะครับเดี๋ยวจะโทรไอรหัสผ่านให้นะครับเดี๋ยวผมจะรีรหัสผ่านอีกรอบนะครับโอเคเดี๋ยวรอดูว่าจะ ติดตั้งนานไหม รอสักครู่นะครับเดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อนก็ได้ นี่นะครับก็ เดี๋ยวนะ รอติดตั้งเสร็จก่อน ผมจะไปดูระบบนะครับพาไปดูระบบนะครับว่า มีระบบอะไรบ้างนะ นี่นะครับติดตั้งเสร็จแล้วไม่เกิน5 นาทีนะครับติดตั้ง OS ก็มาที่จัดการ VPS นะครับนี่นะแล้วก็ใส่นี่นะครับ ก๊อปนี่นะครับแล้วก็มาที่ Remote Connect นะครับนี่นะครับขึ้นอย่างนี้ก็ username นะครับใส่ username แล้วก็ password นะครับ ปึ๊บ ถามว่าถ้าเกิดมีคนมา เปลี่ยนรหัสผ่านเรานะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนรหัสผ่านให้ดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนมั่วๆนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนแล้วก็เข้าไม่ได้นะครับ เราทำไงนะครับ เรากดรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับกำลังเราสู้หากรีเซ็ตรหัสผ่านแล้วเราจะแสดงหน้ารายละเอียดนะครับนี่นะครับ รีเซ็ตรหัสผ่านแล้ว เราก็ลองมาเข้าดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็จัดการ VPS หน้าเว็บได้เลยนะครับ ก็มี restart shutdown แล้วก็คอนโซลนะครับคอนโซลคือเข้าไปเขาเรียกว่าไงอะ ควบคุมนะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ ติดตั้ง OS ใหม่นะครับ นี่นะเราก็กดติดตั้งได้เลย การติดตั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าเกิด ติดตั้งแล้วจะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ แล้วก็รอติดตั้งนะครับ รอประมาณไม่เกิน5 นาทีนะครับ โอเคนะ แล้วก็ ใครสนใจที่อยากจะเช่าเว็บ PS VPS ที่ดีนะครับ แล้วก็มั่นคง ไม่โกงนะครับ มีปัญหาติดต่อมาที่เฟซผมได้ โดยตรงเลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์เฟซแล้วก็ลิงก์เว็บไว้ด้านล่างนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ อาจจะมีโค้ดนะครับ รอดูใต้คลิปนะว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะ โค้ดส่วนลดไหม ครับ ฝากเว็บ PS ด้วย